เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเฟื่องฟ้าทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามแก่ผู้ล่วงลับภายในสุสานเฟื่องฟ้ามีนายสูไฮมีมาเกะโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านเขาตันหยงนำผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วยผู้นำทางศาสนาผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านจากบ้านเขาตันหยงบ้านโคกสยาและบ้านตือลาคอปาลัสตำบลกะลุวอเหนือสวดขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษและราษฎรบ้านเขาตันหยงจากนั้นร่วมการสวดดูอาถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ สุสานลานเฟื่องฟ้าเป็นสุสานเก่าของชาวมุสลิมบ้านเขาตันหยงเมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจึงปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นลานเฟื่องฟ้าและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทำบุญทางศาสนาอิสลามแก่บรรพบุรุษเป็นประจำทุกปีโอกาสนี้คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จจากนั้นพระราชทานสิ่งของให้แก่ผู้แทนเด็กเล็กและส่งเยี่ยมเด็กเล็กผู้ปกครองและครูพี่เลี้ยงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองและเสริมสร้างพัฒนาการแก่เด็กรวมทั้งเตรียมความพร้อมก่อนเข้าการศึกษาชั้นปฐมวัยปัจจุบันมีเด็ก ห้าสิบเอ็ด คน เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกองบังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธรครบ สี่สิบห้า ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานชื่อค่ายเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามพระนามาภิไธยและวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดค่ายกองทัพบกจึงอนุมัติให้เป็นวันสถาปนาค่ายส่วนกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองจัดกำลังสนับสนุนโดยเฉพาะกิจยะลาตามนโยบายของกองทัพบกมีภารกิจหลักด้านการทหารเพื่อความมั่นคงของประเทศและแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจัดกำลังพลสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพื้นที่จังหวัดยะลาดูแลชุมชนไทยพุทธและวัดในพื้นที่เสี่ยงจนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนไทยพุทธ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฟุตซอลนาคนิวาส นาควานิชค่ายสิรินธรส่งติดตามการดำเนินโครงการทหารพันดีของหน่วยร่วมกับฟาร์มตัวอย่างบ้านจำปูนเพื่อขยายผลโครงการไปยังส่วนราชการและประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่จึงได้ประสานกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสี่ขุดลอกคูคลองในพื้นที่และชุมชนรอบค่ายบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังพญาปรับปรุงเส้นทางเลียบค่ายเป็นถนนลาดยางปรับปรุงแนวรั้วและสร้างประตูเข้าออกโดยกองพันทหารช่างที่สิบห้าทำให้กำลังพลเกิดความปลอดภัยมากขึ้นและอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรภายนอกรวมถึงประชาชนที่มาศึกษาดูงานด้านการขยายผลจัดทำแปลงปลูกดอกปทุมมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการประกอบอาชีพเสริมให้กับกำลังพลและประชาชนโดยวางแผนอบรมทางทฤษฎีเชิงปฏิบัติการในอาคารศูนย์การเรียนรู้รวมถึงการปฏิบัติจริงในพื้นที่ ด้านการเกษตรปลูกพืชพระราชทานหมุนเวียนแปลงปลูกและจัดทำแปลงปลูกดอกปทุมมาเพิ่มเติมด้านปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดไข่สายพันธุ์กากีแคมเบลและไก่ไข่อารมณ์ดีสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดและใช้เครื่องฟักไข่เพื่อขยายพันธุ์ทำให้ได้ลูกสัตว์ปีกที่มีคุณภาพลดอัตราการสูญเสียเลี้ยงโคสายพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์บรามันด้านประมงขยายพันธุ์ปลานิลสู่ธรรมชาติและเลี้ยงปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียนเพื่อขยายผลสู่ประชาชน โดยร่วมกับส่วนราชการและฟาร์มตัวอย่างขยายผลสู่ครอบครัวกำลังพล เก้าสิบห้า ครัวเรือนและกำลังพลที่ปลดประจำการรวมถึงครอบครัวของกำลังพลที่มีภูมิลำเนาเดิม ยี่สิบห้า ครอบครัวพืชที่นำไปขยายผลเช่นพริกถั่วฝักยาวมะเขือเปราะโดยประสานงานกับโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านจำปูนและฟาร์มนายปรีชาขยายผลให้กับประชาชน ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โครงการฟาร์มตัวอย่างวังพญาท่าธงและโครงการทหารพันดีส่งเสริมการปลูกพืชผักหลายชนิดด้านปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเนื้อและไก่ไข่ด้านประมงเลี้ยงปลากินพืชทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทส่งผลให้เกษตรกรสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้และรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นเกษตรผสมผสานปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้าซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาร่วมกับศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาให้ความรู้และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ท่อนพันธุ์ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบ ราย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธรดูแลสุขภาพและโภชนาการของเด็กพร้อมติดตามประเมินผลนักเรียนทั้ง สี่สิบ คนพบว่าส่วนใหญ่มีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างอยู่ในเกณฑ์มีบางรายที่มีน้ำหนักค่อนข้างน้อยและส่วนสูงค่อนข้างเตี้ยได้จัดมาตรการเฝ้าระวังและติดตามเป็นรายเดือนพร้อมปรับปรุงเมนูอาหารจัดกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อให้เติบโตอย่างแข็งแรงสมวัยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำกิจกรรมโครงการมาใช้ โดยเฉพาะหน่วยการเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้ เน้นเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ซึ่งช่วยให้เด็กมีความสนุกสนาน ควบคู่กับการพัฒนาทักษะชีวิต กล้าคิด กล้าแสดงออก สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ สาธารณสุข โฟร์ดี ระดับจังหวัดปัตตานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อเด็กปฐมวัยชายแดนใต้ ได้รับโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์ส่งเสริมผ้าบาติกค่ายสิรินธรอย่างอนุรักษ์การเขียนลวดลายด้วยมือ ผสมผสานกับการใช้บล็อกปั๊มลายบนผืนผ้า ใช้สีที่สกัดจากธรรมชาติเป็นหลัก ซึ่งปีนี้ได้นำกากกาแฟมาแปรรูปเป็นสีย้อมผ้า ได้โทนสีน้ำตาลธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์ สามารถปรับความเข้มของสีได้ตามวิธี และระยะเวลาในการต้ม อาทิใช้เกลือและสารส้ม ช่วยให้สีติดทนขึ้น ปูนขาวเพื่อปรับโทนสีให้หลากหลาย ปัจจุบันทางศูนย์ยังส่งเสริมอาชีพให้สมาชิกแม่บ้านกำลังพลและบุคลากรภายนอก เข้ามาเรียนรู้กระบวนการผลิตเพื่อนำไปต่อยอดในการทำงาน เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีกับคนในพื้นที่ด้วย ทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากกรมหม่อนไหม ให้นำผ้าไหมที่เป็นเส้นใหญ่จากธรรมชาติมาทดลองทำผ้าบาติก ในส่วนของชุดจากกรมหม่อนไหมมีผ้าสามชนิดได้แก่ ผ้าไหมแก้วทอสลับ ผ้าไหมทอมือ และผ้าไหมยืด นำมาเขียนลวดลายผ้าบาติกได้ผ้าที่สวยงามโดดเด่น สามารถเพิ่มมูลค่า โดยทำผ้าบาติกส่งเข้าประกวดในงาน นักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโอ้ละหนอไมเลิฟ โดยนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธร
เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมน้อมเกล้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งสอบต.ร่วมกับห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ยะลาสงขลาสตูลปัตตานีและนราธิวาสคัดเลือกข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือทางราชการมีคุณธรรมและมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ในการนี้ถวายเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระภิกษุหนึ่งรูปพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้าสิบหก คน จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนในโครงการประกวดการทำเกษตรทุนวรเกษตรเมธี สิบ คน พระราชทานรางวัลสุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อเด็กประถมวัยชายแดนใต้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ครูผู้ดูแลเด็ก สาม คน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึก
การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่ดำเนินไปในทิศทางที่ดี เป็นผลสืบเนื่องจากการที่ทุกภาคส่วนทั้งราชการเอกชนและประชาชนเจ้าของพื้นที่ร่วมมือร่วมใจกันและมีความตั้งใจจริงที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดี ยิ่งขึ้นความสมัครสมานสามัคคีกันเช่นนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ เกิดผลเป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวม ความเข้าใจปัญหาเข้าใจความต้องการของประชาชนดูแลประชาชน เสมือนเป็น ญาติมิตร และช่วยให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างความสุขความสงบความเจริญพัฒนาและความมั่นคงของพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ขอให้ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้มีพื้นฐานความรู้ที่ดี ต้องรู้จักคิดตั้งเป้าหมายในอนาคตและภาคเพียรพยายามใช้ความรู้ความสามารถความดีงามเป็นเครื่องมือนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
จากนั้นทรงฟังผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริและผลงานสำคัญในรอบปีของสบต.ประกอบด้วยโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริสองโครงการคือครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านและเก้าอี้สุขใจรอยรักสู่ครอบครัวการพัฒนาเพื่อสนองพระกระแสรับสั่งห้าโครงการเช่นการให้ความช่วยเหลืองานทะเบียนราษฎรแก่คนไทยที่พำนักอยู่ในประเทศมาเลเซียการสอนภาษาไทยของคนสยามในรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียและผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เช่นโครงการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาเกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลอย่างต่อเนื่อง จากนั้นทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชกระแสรับสั่งอาทิการขยายผลนวัตกรรมเก้าอี้สุขใจสู่รองเท้าสั่งตัดเริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการโดยสนับสนุนการอุปกรณ์ให้เด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย จากการติดตามประเมินผลมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับการขยายผลศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสู่โรงเรียนพระราชดำริกลุ่มโครงการกองทุนการศึกษาภาคใต้และโรงเรียนเครือข่ายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขยายผลรวม สิบห้า แห่ง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสร้างเครือข่ายตชดและกองทุน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะด้านการเกษตร พร้อมติดตามและขยายผลการดำเนินงานไปโรงเรียนอื่นๆ การพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มานิโอรังอัสลี สบต.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมและความคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ให้มีสิทธิดำรงชีวิตในสังคม ตามวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิม ตามความสมัครใจได้อย่างสงบสุขโดยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ออกเอกสารรับรองบุคคล แก่กลุ่มชาติพันธุ์มานิโอรังอัสลี สองร้อยสี่สิบ คน และยังไม่ได้รับการบันทึกเข้าระบบ ห้าสิบสาม คน รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้และการใช้ภาษาไทย ส่งเสริมอาชีพให้สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้ ในการนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงของเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นักเรียนจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และกลุ่มชาติพันธุ์มานิโอรังอัสลี ในบทเพลงนารีรัตนา และเพลงโลกทั้งใบ
เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิริอายุเก้าสิบเอ็ดปีโอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบเจ้าหน้าที่กรมศาสนาอาราธนาศีลพระราชาคณะให้ศีลพระสงฆ์สิบรูปถวายพระพรแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ส่วนปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นให้ทายาทประเคนจนครบจากนั้นผู้แทนพระองค์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมทรงกรวดน้ำพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรฐานันดรศักดิ์เดิมคือหม่อมเจ้าพันสวลียุคนพระธิดาองค์ใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมหลวงสร้อยระยะยุคนประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทรงสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรมีพระธิดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและหม่อมหลวงณฐภากิติยากร
ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่จ่าสิบเอกปิยะ อินทโกศรี ดาบตำรวจนิกร อินน้อย อาสาสมัครทหารพรานสุริยาวุฒิ ช่างเกวียนดี อาสาสมัครทหารพรานตะวัน สว่างเมฆานรัตน์ และอาสาสมัครทหารพรานธีรพงษ์พรหมพัฒน์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่แปดหนึ่งหนึ่ง ขณะรักษาความปลอดภัยเส้นทางบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหก บ้านบือรางแงหมู่ที่สาม ตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สอง โดยช่วงเช้าองคมนตรีได้บรรยายพิเศษหัวข้อ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทางด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและการศึกษา และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงาน รวมทั้งการระดมสรรพกำลัง และแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกว่า สี่ร้อยยี่สิบ คน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการตระหนักรู้ และเกิดความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏที่ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชนในท้องถิ่น และเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏต่อไป ช่วงบ่ายร่วมหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำนักศึกษาประกอบด้วย นายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา ประธานสโมสรนักศึกษาและคณะ เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตและการดำเนินกิจกรรมของนักศึกษา การพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปนาถ รุดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารหน่วยที่โครงการหลวงเป็นประธานการประชุมหน่วยที่โครงการหลวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงานแบบบูรณาการในด้านต่างๆให้เกิดความต่อเนื่องในกรอบแนวทางการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลกให้มีความมั่นคงและยั่งยืน พร้อมตรวจเยี่ยมอาคารแปรรูปหนึ่งโรงงานแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายในศูนย์วิจัยชนกาธิเบศรดำริเพื่อวางแผนปรับปรุงและยกระดับการดำเนินงานที่มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเพิ่มศักยภาพผลิตภัณฑ์ด้านการแปรรูปให้มีความหลากหลายปัจจุบันโรงงานแปรรูปผลิตสินค้าหลากหลายประเภทอาทิข้าวเกรียบเบเกอรี่ผักผลไม้ทอดสุญญากาศผักผลไม้อบแห้งและเครื่องดื่มสมุนไพรอบแห้งเป็นการต่อยอดผลิตผลที่ได้จากการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรบนพื้นที่สูงที่ผ่านมาได้สนับสนุนวัตถุดิบเกษตรกรไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตันสร้างให้เกิดมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในแต่ละปี ในช่วงบ่ายไปติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงร้านสวัสดิการณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกอำเภอแม่ออนให้เป็นแหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกษตรกรในพื้นที่รองรับผลผลิตทางการเกษตรของศูนย์โดยเฉพาะกาแฟตีนตกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเป็นกาแฟระดับพรีเมียมและเมนูอาหารเครื่องดื่มจากพืชผลโครงการหลวง จากนั้นตรวจพื้นที่สำหรับก่อสร้างโรงกระเทาะเปลือกกาแฟและบ่อบำบัดน้ำเสียจากกระบวนการแปรรูปกาแฟซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อยกระดับการผลิตให้ถูกสุขลักษณะรักษาสิ่งแวดล้อมรองรับการรวมกลุ่มของเกษตรกรในการพัฒนาคุณภาพกาแฟให้เป็นมาตรฐานเดียวกันปัจจุบันมีสมาชิกผู้ปลูกกาแฟสามร้อยยี่สิบคนสร้างรายได้รวมกว่าเจ็ดล้านบาทต่อปีทั้งนี้เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตกาแฟอาราบิก้าในระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างครบวงจรอย่างแท้จริงสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการส่งเสริมการเพาะเห็ดหอมและกาแฟทดแทนการปลูกเมี่ยงปัจจุบันได้ส่งเสริมการปลูกกาแฟสายพันธุ์คาติมอร์สีแดงในระบบอนุรักษ์ครบวงจรผ่านกระบวนการแปรรูปแบบเปียกและการคั่วที่ทันสมัยได้มาตรฐานพร้อมส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงในสวนกาแฟการปลูกพืชผักไม้ผลและเห็ดหลากหลายชนิดมีเกษตรกรสมาชิกรวม สี่ร้อยสี่ คนสร้างรายได้กว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอภูเพียงจำนวน ห้าร้อย ชุด โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี พร้อมเชิญพระกระแสความห่วงใยที่มีต่อผู้ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อำเภอภูเพียงเกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุวิภาระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วม พื้นที่ หก ตำบล สามสิบแปด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจำนวน ห้าร้อย ชุด ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากอิทธิพลของพายุวิภาในห้วงเวลาเดียวกันทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากส่งผลกระทบในพื้นที่ เก้า ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า แปดพัน ไร่ เบื้องต้นทางจังหวัดได้มอบถุงยังชีพกว่า ห้าพัน ชุด จ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยและร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ฟื้นฟูพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ราษฎรจังหวัดน่านเป็นล้นพ้น ส่วนที่หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน หนึ่งพัน ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเชียงของพญาเมงรายและเทิงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในห้วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอำเภอเชียงของเกิดอุทกภัยจากฝนตกหนักต่อเนื่องกับได้รับอิทธิพลจากพายุวิภาทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ เจ็ด ตำบล แปดสิบ หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สี่พันสี่ร้อย หลังคาเรือนรวมถึงบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรถนนสะพานวัดและสถานที่ราชการทางอำเภอเชียงของได้เร่งบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยซ่อมแซมบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์และฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วและสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เจ็ดสิบห้า รูปและมอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้แก่อำเภอพิชัย อำเภอทองแสนขัน และอำเภอตรอน รวม หนึ่งพันเก้าร้อย ถุงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษาทำหน้าที่แทนประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานในพิธี จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์พายุโซนร้อนหนองฟ้าเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้มีฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนหรือพื้นที่การเกษตร ได้รับความเสียหาย สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอพิชัย อำเภอทองแสนขัน และอำเภอตรอน รวม ยี่สิบ ตำบล หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งขึ้นตามพระดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเพื่อสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐเอกชนและชุมชนร่วมกันเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากอุทกภัยและภัยพิบัติที่รุนแรงภายใต้แนวคิดแบ่งปันพอเพียงยั่งยืน